มื้อนี้แม่ณีมาหาหมอเด้พี่น้อง มาหาหมอ มาฮอดแต่เช้าแฮง โอ้ บรรยากาศสดชื่นแท้ว่าแถวนี้ มารายงานตัวเลยจ้า มื้อนี้มาหาหมอ วันนี้มาตามนัดนะ โอ้ย ตื่นแต่เช้าแฮงพี่น้อง อันนี้ก็บ่เคยตื่นแต่เช้า งาน ตื่นสายมาโดนแล้ว เพราะว่าเป็นสถานที่ก็เลยตื่นสาย ปกติก็ตื่นน่ะตี 5 6 โมงตื่นแล้ว แต่ถึงมื้อนี้ <laughs> 8 โมงก็ตื่นพี่น้อง นอนดึกค่ะ นี่ก็หมอนัดก็ได้มา จังสิเป็นจังใดก็สิรู้กัน ฮอดแล้วล่ะ แม่ณีเลยถ่ายคลิปในจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เห็นไหม ให้ทุกคนดูว่าแม่ณีอยู่ที่ไหนเอ่ย แต่อยู่นี่มันก็ดีอย่างหนึ่งเด้พี่น้อง แป๊บเดียวก็แล้ว เอามาแต่เช้าถึงแต่สิแล้วไว หม่องเก่าที่แม่ณีไปน่ะ คลินิกน่ะ โอ้ย คนหลาย แต่แม่ณี เขาว่าทุกมื้อนี้ไปใช้สิทธิ์หม่องไหนก็ได้ แต่ว่าแม่ณีก็บ่อยากไปหม่องใดที่มันได้เดือนเดียวจั่งซี้นะพี่น้อง แต่หม่องนี้ที่แม่ณีย้ายมาเป็นหยังคือมา มันได้ 3 เดือน แม่ณีก็เลยมา มันแจ้งสว่างจักหน่อยกันเนาะพี่น้อง ย่างๆ เข้าไป ทุกมื้อนี้มันเป็นปั๊มแบบนี้หมดแล้วบ่ เป็นหมู่กันพี่น้อง เป็นหมู่กันเนาะจ้ะเนาะ เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกัน ทั้งที่มันไม่หน้าหนาวเด้ มันเป็นมืด คือมันคือเช้าแฮงเลยพี่น้อง ทำงานก็ต้องทำ สุขภาพก็ต้องดูแลเนาะทุกคนเนาะ จั่งใดก็ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ะเด้อ คือแม่ณีเนี่ยแหละ ถึงเวลาก็ต้องมา แล้วก็ต้องควบคุมอาหารด้วยนะทุกคน สิมีแต่ผู้เฒ่าแล้วเนาะ ตรงนี้ก็เป็นเซเว่นบักใหญ่พี่น้อง เซเว่นบักใหญ่ตรงนี้ หน้าตาบ่สดชื่นเลยเนาะพี่น้องอาบน้ำอาบในมากเลย เห็นว่ามาแต่เช้าก็อาบน้ำอยู่เด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แม่นีนำแม่เด้อจ้าเด้อ วันนี้แม่นีมาหาหมอเด้วันนี้มารายงานตัวแต่เช้าเลยมื้อนี้ มาหาหมอก็เลยมา ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งว่ามาฮอด แล้วมาฮอดแต่เช้าพร้อม ฝากเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะแม่นีขอตัวกันเลยจ้ะเด้อ บ๊ายบายแล้วเด้อมารายงานตัวซื่อๆจ้า